สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมอนะคะได้ launch นะคะคอร์สใหม่นะคะคอร์สโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะเป็นคอร์สทำนายอนาคตแบบ advance นะคะ หากคุณเรียนคอร์สนี้จบนะคะคุณสามารถที่จะเป็นหมอดูอาชีพได้ทันทีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะศาสตร์การทำนายดวงนะคะทำนายอนาคตแบบ advance นะคะโดยหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะตอนนี้แม่หมอเปิดแล้วนะคะเปิดคอร์สสอนแล้วนะคะซึ่งผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะซึ่งจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะจะเริ่มสอนเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะแล้วก็ราศีพฤษภทุกคนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้นะเดือนนี้มาช้านิดนึงนะคะเพราะว่างานเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวงนะคะค่อนข้างเยอะเหลือเกินนะคะนี่เพิ่งจะเสร็จภารกิจต่างๆนานานะคะก็เดี๋ยวจะรีบทำคลิปลงให้นะคะแต่ว่าเอาล่ะนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะอีกครั้งหนึ่งที่แบบมาค่อนข้างช้าในเดือนนี้นะแต่ว่ามาช้าดีกว่าไม่มานะคะทุกคนโอเคก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องดวงนะคะขอโปรโมทนะคะพื้นที่ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะเดี๋ยวเดือนนี้นะคะช่วงวันที่28นะคะพฤศจิกายนนะคะ คอร์สโหราศาสตร์นะคะในเรื่องของ เทคนิคการทำนายอนาคตนะคะทางโหราศาสตร์ตะวันตกนะที่แม่หมอกำลังจะสอนเนี่ยจะได้เริ่มสอนแล้วนะคะในวันที่28พฤศจิกายนนี้ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจที่จะศึกษาศาสตร์ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ในลักษณะที่เน้นในเรื่องของการทำนายอนาคตนะคะเทคนิคหลายเทคนิคมากเลยนะคะที่จะสอนในคอร์สนี้นะคะซึ่งคุณเรียนจบคุณสามารถที่จะพยากรณ์ดวงได้ทันทีเลยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้นะคะที่ LINE นะคะ OA นะคะ @upk3871s ค่ะ สำหรับนะคะคนที่เข้ามาใหม่นะคะช่องนี้ใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะซึ่งการเดินของดวงดาวนะคะการแบ่งวันที่เกิดนะคะการคำนวณลัคนาเกิดก็จะต่างจากโหราศาสตร์ไทยนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะเช็คลัคนานะคะตามหลักของตะวันตกสามารถลงไปเช็คได้ในลิงก์นะคะใน description box ข้างล่างนะคะทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคสำหรับราศีพฤษภต้องบอกว่าเดือนนี้สำคัญมากกับคุณนะเพราะว่า จะมี Lunar Eclipse นะคะเกิดขึ้นในเรือนลัคนาของคุณเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยจริงๆเป็นเดือนที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ intense เหมือนกันเพราะว่า ทั้ง Full Moon และ New Moon นะคะพลังงานการเปลี่ยนแปลงอะค่ะมันเกิดขึ้นนะคะในเรือนที่สำคัญมากๆของคุณก็คือทั้งเรือนของคุณเองนะคะแล้วก็เรือน เขาเรียกว่าเป็นเรือนที่สำคัญกับดวงเรือน Angular House นะคะเรือนของคุณเองแล้วก็เรือนที่7ของคุณด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วเนี่ยมีดาวยูเรนัสที่เข้ามากุมลัคนาอยู่อีกด้วยดังนั้นเนี่ย ในเดือนนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกถึง energy นะคะที่มันเหวี่ยงนิดนึงนะคะหรือหลายๆคนเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันต่างๆเพราะว่ายูเรนัสเขาก็จ่อรออยู่แล้วนะคะยูเรนัสเขาเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแล้ว New Moon Full Moon ในหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกมันก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงอีก นะคะซึ่งเกิดขึ้นในเรือนสำคัญอีกดังนั้นหลายๆคนอาจจะถึงขั้นในเรื่องของ major life change เลยคือการเปลี่ยนแปลงสำคัญในชีวิตได้เลยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไล่กันไปทีละ step ละกันนะคะอันดับแรกเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในเดือนนี้นะคะที่สำคัญอีกอย่างคือดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะซึ่งสำคัญมากนะคะสำคัญยังไงคือต้องบอกว่า ดาวศุกร์ที่จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะเขาจะอยู่ในราศีมังกรไปเกือบ3เดือนเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวดาวประจำตัวของคุณเขาจะไปเดินถอยหลังอยู่ในนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกแล้วนะคะราศีธาตุดินอย่างราศีมังกรปกติเขาจะมีคุณสมบัติที่เขาเรียกว่า dry นะคะหรือเป็นดินที่แห้งนั่นเองนะคะเขามีคุณสมบัติที่แห้งนะคะแต่ว่าดาว ศุกร์เนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยเขามีคุณสมบัติที่เขาเรียกว่าเป็น moistening นะคะแล้วก็ heating นะคะคือ เขาจะเป็นดาวที่ชุ่มฉ่ำนะคะแล้วก็เป็นดาวที่ให้ความร้อนความอบอุ่นดังนั้นเวลาที่ดาวศุกร์เข้ามาอยู่ในราศีมังกรนะคะมันก็เหมือนกับราศีมังกรนั้นเป็นดินที่แห้งแล้วได้น้ำแล้วก็ได้ความร้อนดังนั้นเวลาดินที่เขาแห้งแล้วได้ความร้อนที่พอดีเนี่ยมันก็ปลูกอะไรขึ้นง่ายยิ่งขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ราศีมังกรเป็นราศีของความมั่นคงอยู่แล้วเขาเป็นราศีของดาวเสาร์ดังนั้นคุณไปสังเกตตัวเองได้เลยนะคะว่าช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้นะคะและอาจจะอีกประมาณเกือบ3เดือนหลังจากนี้นะคะตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคน จริงจังกับชีวิตมากยิ่งขึ้นหลายๆคนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในลักษณะที่คุณไม่สามารถที่จะต่อต้านได้หรือห้ามไม่ได้เลยนะคะเลยทำให้คุณจะต้องปรับโฟกัสนะคะไปโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่นะคะช่วงจังหวะเวลาตั้งแต่ตอนนี้นะคะแล้วก็หลังจากนี้เกือบ3เดือนเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่จังหวะเวลาที่คุณจะมานั่งเสียใจหรือว่าเสียดายกับสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะโดยปกติแล้วราศีพฤษภเป็นราศีที่ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงเป็นราศีที่ยึดติดมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิด energy นะคะพลังงานที่เข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนแปลงเนี่ยแน่นอนละนะคะว่าหลายๆคนอาจจะกำลังนั่งเสียใจอยู่หรือกำลังนั่งเสียดายกับสิ่งที่มันออกไปจากชีวิตอยู่ยังทำใจไม่ได้นะคะแต่ช่วงจังหวะเวลาที่ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าสู่ราศีมังกรที่เป็นราศีของดาวเสาร์เนี่ยนะคะจะเป็นช่วงที่คุณจะจริงจังในชีวิตมากขึ้นหลายๆคนเริ่มจะสามารถเปลี่ยนโฟกัสได้ละถึงเวลาแล้วล่ะนะคะที่เราจะต้อง let it go นะคะปล่อยทุกอย่างให้มันผ่านไปแล้วเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่กันอย่างจริงจังทีนี้อย่างที่บอกราศีมังกรนะคะ เป็นราศีที่เป็นสัญลักษณ์ของ structure นะคะคือโครงสร้างความมั่นคงพื้นฐานเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวประจำตัวคุณเข้ามาอยู่ในนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นคุณสมบัติที่มันค่อนข้างที่จะเอื้อประโยชน์ให้กันได้ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อดินได้น้ำนะคะดินได้ความร้อนนะคะมันก็ปลูกอะไรขึ้นง่ายขึ้นดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้นะคะราศีมังกรยังเป็นราศีของราศี cardinal sign ด้วยนะคะคือราศีต้นธาตุแสดงถึงเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนใครนะคะที่มีความต้องการที่จะ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะคุณสามารถที่จะทำได้นะคะในช่วงจังหวะเวลาตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเลยนะคะมันเป็นช่วงจังหวะเวลาของการ restructure นะคะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณที่คุณเห็นว่ามันไม่แข็งแรงมันไม่มั่นคงมากพอหลายๆคนอยากจะมีชีวิตที่มั่นคงมากกว่านี้คุณสามารถเริ่มทำได้ในช่วงจังหวะเวลาตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงที่เขาเดินถอยหลังช่วงปลายปีจะเป็นช่วงที่คุณจะสามารถรีวิวชีวิตคุณมองย้อนกลับไปได้ทั้งหมดว่า ที่ผ่านมามีจุดไหนบ้างมีอะไรบ้างที่คุณจะต้องแก้ไขมีอะไรบ้างที่คุณจะต้องเริ่มปรับใหม่เริ่มทำใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อเวลาดาวประจำตัวเราย้ายเข้าสู่ราศีมังกรข้อดีคือมันจะทำให้เราสามารถที่จะจริงจังกับชีวิตมากยิ่งขึ้นคุณสังเกตได้เลยว่าชีวิตคุณจะ productive มากขึ้นทำอะไรจะเป็นชิ้นเป็นอันมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยการเริ่มต้นใหม่ของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้มันเหมือนมันมีความจริงจังมากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกนะคะว่าใครนะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันขึ้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่ต้องการนะคะให้รู้ไว้เลยว่าในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้เป็นสัญญาณนะคะ จากจักรวาลที่เข้ามาบอกคุณว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเริ่มต้นใหม่ถึงเวลาละที่คุณต้องสร้างบางสิ่งบางอย่างใหม่นะคะซึ่งมันจะกลายเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตคุณไปในระยะยาวแล้วล่ะหลังจากนี้มันจะเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณแล้วล่ะนะคะทีนี้เนี่ยราศีมังกรเป็น เรือนที่9ของคุณด้วยดังนั้นหลายๆคนนะคะอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆในลักษณะที่คุณอาจจะได้มีโอกาสไปศึกษาสิ่งใหม่ๆนะคะหลายๆคนออกจากงานและตัดสินใจไปเรียนต่อก็ได้นะคะหรือหลายๆคนเปลี่ยนงานนะคะไปทำงานที่ challenge ท้าทายมากกว่าเดิมนะคะหรือหลายๆคนอย่างที่บอกออกจากงานแล้วไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางกันไปต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่านะคะหลายๆคนมีโอกาสเหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมี เหตุจำเป็นที่ต้อง relocate นะคะคือการโยกย้ายนะคะถึงขั้นขนาดโยกย้ายถิ่นฐานไปแดนไกลเลยก็ได้นะคะไปถึงต่างประเทศนะคะแต่ว่าเรือนที่9เนี่ยยังเป็นเรือนของกฎหมายด้วยดังนั้นหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะอยู่ดีๆอาจจะมีความสนใจในเรื่องของการศึกษาเรื่องกฎหมายเพิ่มเติมหรือว่าช่วงจังหวะเวลานี้ให้ระวังในเรื่องของการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายได้ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้นะคะอย่างที่บอกว่าในเดือนนี้นะคะมีนิวมูนเกิดขึ้นในเรือนที่7ของคุณด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยเรือนที่7ปกติเขา refer ถึง relationship ถูกไหมดังนั้นใน relationship ค่ะในเรือนที่7มันหมายถึงความสัมพันธ์ทุกรูปแบบที่เป็นในลักษณะที่สนิทชิดเชื้อนิดนึงนะคะเป็นความสัมพันธ์แบบคนในลักษณะที่ one by one นะคะคนที่สนิทนิดนึงจะไม่ใช่ คนทั่วไปหรือกลุ่มคนนะคะดังนั้นเนี่ยในเรือนนี้มันหมายถึงความสัมพันธ์ทุกรูปแบบที่คุณมีความรู้สึกคุณสนิทใจด้วยอย่างเช่นคนรักนะคะหรือแม้แต่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณเป็นลูกค้าของคุณเป็น partner หุ้นส่วนของคุณเป็นคนที่คุณต้องติดต่อทุกวันนะคะเนี่ยช่วงจังหวะเวลานี้นะคะในเดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์กับคนเหล่านี้ไปนะคะคุณอาจจะมีความคิดนะคะที่เปลี่ยนไปนะกับคนเหล่านี้ได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะ ไปได้รู้อะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้มุมมองของคุณเปลี่ยนไปกับความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนเหล่านี้ก็ได้หรือหลายๆคนนะคะมีจังหวะ ในเรื่องของข่าวคราวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกะทันหันเกี่ยวกับคู่รักของคุณหรือเกี่ยวกับเพื่อนของคุณหรือเกี่ยวกับคนสนิทหรือ partner หุ้นส่วนของคุณก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดใครที่จะต้องเซ็นเอกสารสัญญาหรือทำอะไรในช่วงนี้ให้ระวังให้ดีว่าเอกสารสัญญาของคุณอาจจะมีการผิดพลาดนะหรือหลายๆคนนะอาจจะมีโอกาสอยู่ดีๆก็มีโอกาสที่ได้ผิดพลาดในเรื่องของข้อตกลงหรือสัญญาใดๆที่คุณได้เคยทำไว้แล้วนะคะต้องกลับไปแก้ไขใหม่นะคะหรือ condition ใดๆที่เคยคุยกันไว้มันไม่เป็นไปตามที่เคยตกลงไว้ก็ได้นะคะอันนี้ก็ให้ระวังให้ดีด้วยนะคะทีนี้อย่างที่บอก Full Moon Lunar Eclipse นะคะในเดือนนี้เกิดขึ้นในเรือนลัคนาของคุณเองนะคะซึ่งส่งผลโดยตรงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ตัวเราเองมากๆนะคะเพราะว่าเรือนที่1เนี่ยมันหมายถึง appearance นะคะมันหมายถึง physical body ด้วยดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนระวังคือว่าถึงแม้ว่าการเกิด full moon ครั้งนี้อาจจะ ไม่ได้โดนองศาของยูเรนัสโดยตรงหรือว่าไม่ได้โดนองศาของดาวเสาร์ที่เข้ามา square ของคุณโดยตรงแต่ว่าอย่างน้อยๆเขาก็ square by sign นะคะคือเขาก็ยังถือว่าทำมุมนะคะ90องศายังถือว่าเข้ามาร่วมเรือนกับคุณอยู่ดังนั้นเนี่ยนะคะขอให้คุณระวังนะคะในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะปัญหาในเรื่องของร่างกายของคุณให้ดีด้วยนะคะช่วงจังหวะเวลานี้จะทำอะไรขอให้ระวังให้ดีนะคะถ้าเกิดใครช่วงนี้โหมงานหนักนะคะก็พักผ่อนบ้างนะคะเพราะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือร่างกายของคุณได้นะคะหรืออุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันดังนั้นต้องระวังหรือหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายนอกของคุณก็ได้นะคะหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ appearance ของคุณหลายๆคนแบบ ศัลยกรรมใหม่นะคะหรือว่ามีความรู้สึกแบบอยากเปลี่ยนแปลงรูปโฉมของตัวเองใหม่แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในเดือนนี้นะคะดาวพุธนะคะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่7ของคุณนะคะซึ่งดาวพุธเป็นดาวในเรือนการเงินของคุณด้วยดังนั้นในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้นะคะอยากจะบอกว่า หลายๆคนอาจจะมีโอกาสนะคะที่อาจจะมีคนเข้ามาชวนลงทุนนะคะหรือว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ไปเซ็นเอกสารสัญญาหรือตัดสินใจลงทุนร่วมกับคนอื่นนะหลายๆคนอาจจะได้ partner หุ้นส่วนในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ แต่อยากจะให้ดูให้ดีนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วในช่วงจังหวะเวลาที่ ดาวพุธเขาย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกอะค่ะแล้วก็เข้าไปกุมกับอังคารเนี่ยอยากให้ระวังในเรื่องของความเสียหายในเรื่องของการเงินด้วยนะคะซึ่งมันอาจจะมาจากคนอื่นนี่แหละนะคะคนที่คุณแบบอาจจะเป็นคนที่คุณสนิทด้วยนะคะหรือว่าเป็นเขาเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือการตกลงในเรื่องของการเงินกันไม่ลงตัวสำหรับใครนะคะที่จะต้องไปลงทุนหรือติดต่อเจรจาธุรกิจหรือเรื่องของการเงินกับคนอื่นการตกลงเรื่องธุรกิจต่างๆการแบ่งสรรปันส่วนกับการเงินอันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้แต่ว่าในเดือนนี้หลายๆคนนะคะถือว่าควบคุมรายจ่ายได้ค่อนข้างดีนะสำหรับพฤษภเพราะอะไรเพราะว่าดาวศุกร์เข้าสู่ราศีพิจิกอะค่ะเอ้ยขอโทษนะคะดาวประจำเรือนการเงินดาวพุธเข้าสู่ราศีพิจิกเนี่ยมันจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะสามารถ handle และคุณจะพยายาม handle นะคะค่าใช้จ่ายการเงินต่างๆคุณได้ค่อนข้างดีแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องเดียวนั่นแหละว่าระวังมีปัญหาการเงินเพราะคนอื่นนะคะดังนั้นในเดือนนี้คุณจะต้องระวังในเรื่องเหล่านี้ให้ดีนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ในเดือนนี้นะคะสำหรับความรักจริงๆแล้วนะคะความรักในเดือนนี้โดดเด่นเหมือนกันนะคะเพราะว่าจะมี New Moon เกิดขึ้นในเดือนความรักของคุณนะหลายๆคนนะคะถ้าจะให้โดดเด่นจริงๆน่าจะเป็นคนโสดละนะคะที่จะมีคนเข้ามานะคะอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณแบบปุบปับหรือพบรักออนไลน์ก็ได้นะคะแต่สำหรับคนมีคู่ให้ระวังนะคะในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้ามานะคะเพราะว่าเวลา Uranus Transit เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณเองอะค่ะต้องการอิสระอย่างมากนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ดังนั้นใครนะคะที่มีแฟนแล้วในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่อยู่ดีๆคุณมีความรู้สึกคุณต้องการอิสระมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้หัวคุณแข็งเป็นพิเศษทีนี้เนี่ยบางเรื่องที่เราเคยยอมแฟนได้เราอาจจะยอมไม่ได้แล้วล่ะในเดือนนี้อยู่ดีๆก็ไม่ยอมกันขึ้นมาแล้วก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเข้ามาคุณอาจจะมองว่าแฟนคุณนี่คือควบคุมคุณมากเกินไปแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นแบบนี้มันนานมากแล้วตั้งแต่คบกันแล้วล่ะแฟนเราเป็นแบบนี้แต่ช่วงนี้เราไม่โอเคกับเขาเฉยๆดังนั้นเวลาที่คุณจะมีปัญหากันหรือคุณจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองให้คุณนั่งมองตัวเองดีๆว่าจริงๆแล้วตอนนี้แฟนเราเปลี่ยนไปหรือความคิดและความต้องการของตัวเราเองกำลังเปลี่ยนไปนะคะดังนั้นเนี่ยเดือนนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะอย่างที่บอกว่าคุณจะต้องการอิสระในตัวเองมากเป็นพิเศษดังนั้นต้องระวังนะคะมันจะเป็นในลักษณะที่แบบ3วันดี4วันไข้นิดนึงหรือหลายๆคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ คนรักของคุณเข้ามาในช่วงนี้แบบที่คุณไม่คาดคิดอย่างเช่นแฟนต้องเปลี่ยนงานแฟนต้องโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปที่อื่นอะไรเงี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันมีโอกาสที่จะได้ห่างกันกับแฟนด้วยนะคะหรือหลายๆคนนะคะเสาร์เข้ามา square แบบนี้ระวังด้วยอาจจะมีปัญหาถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งหนักแล้วก็อาจจะถึงขั้นเลิกรากันได้ด้วยเช่นกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันนะคะชาวพฤษภ โอเคสำหรับหน้าไพ่นะไพ่ตรงกลางเป็นคิงถือดาบเลยนะคะดังนั้นเนี่ย ช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้นะคะอย่างที่บอกว่า มันกำลังจะมี New Moon นะคะแล้วก็มี Full Moon เกิดขึ้นในเรือนของคุณนะคะทีนี้เนี่ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะใดๆที่เข้ามาในชีวิตอย่างกระทันหันนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณมีความรู้สึกวุ่นวายนิดนึงเป็นเดือนที่คุณต้องใช้ความคิดนะคะต้องใช้สมองนะคะต้องใช้ logic ในการตัดสินใจในการจัดการปัญหาในชีวิตค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงมากๆนะคะในเดือนนี้ทุกอย่างคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตาม plan น่ะนะคะชีวิตเรา handle ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรบทมันจะเกิดมันก็เกิดขึ้นมาซะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยอาจจะทำให้คุณในช่วงจังหวะเวลานี้หัวเสียนิดนึงนะคะหรือช่วงนี้นะคะต้องระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสารให้ดีนะคะการแสดงออกนะคะคำพูดอย่างที่บอกว่า มันกำลังจะมี full moon เกิดขึ้นในเดือนของคุณน่ะดังนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปของตัวเราเองดังนั้นการเปลี่ยนแปลงอ่ะบางครั้งหลายๆครั้งนะคะตัวเราเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเปลี่ยนไปแบบเนี้ยดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้เราต้องตามสติตัวเองให้ทันนะคะคุณอาจจะมีการแสดงออกที่เปลี่ยนไปนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้อย่างที่บอกว่าคนภายนอกมองเราเปลี่ยนไปได้นะคะเพราะว่ามันคือเดือนของลัคนานะคะ full moon ที่เกิดขึ้นคือเกิดขึ้นในเดือนแรกนะคะมันหมายถึง appearance นะคะสิ่งที่คนภายนอกมองเราเข้ามานะคะรวมถึงตัวตนของเราด้วยดังนั้นนะคะเราต้องสังเกตตัวเองให้ดีว่า energy ในครั้งนี้ค่ะมันมาเอฟเฟกเราในเรื่องไหนบ้างบางคนมีการเปลี่ยนแปลงภายในนะคะที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะหรืออย่างที่บอกแหละช่วงจังหวะเวลานี้สถานการณ์ทำให้เราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปหลายๆคนอาจจะโดนคนภายนอกเขาเปลี่ยน เขามองเราเปลี่ยนไปก็ได้นะคะอย่างที่บอกไปหรือว่าตัวเราเองช่วงจังหวะเวลานี้ดาวประจำตัวเข้าราศีมังกรด้วยเป็นช่วงที่เราซีเรียสมากขึ้นนะคะดังนั้นก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมือนแบบโอ้โหทุกอย่างต้องเป๊ะไปหมดนะทุกอย่างคือฉันซีเรียสไปหมดนะคะเหมือนไพ่ตรงกลางที่ขึ้นนี่เลยก็คืออธิบาย energy ในช่วงนี้ได้อย่างชัดเจนนะคะสอดคล้องกับดวงดาวมากๆดังนั้นคุณต้องระวังให้ดีทีนี้มี7ถ้วยขึ้นมานะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะคุณน่ะนะอาจจะยังเป็นเดือนที่คุณไม่สามารถที่จะเลือกอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะคะเพราะอย่างที่บอกว่ายูเรนัสยังอยู่แล้วทีนี้ new moon ครั้งนี้มันมากระตุ้นยูเรนัสที่อยู่ในเรือนของคุณอีกดังนั้นหลาย ๆ คนนะคะอาจจะเจอ choice หลาย choice เหลือเกินนะคะหรือว่าโอกาสเข้ามาค่อนข้างเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงอะค่ะมันมีเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะยังแบบ ทำใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะเลยทำให้หลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้ไม่รู้ละว่าจะต้องจับทางตรงไหนก่อนถ้าจะต้องเปลี่ยนเราจะต้องไปเริ่มอะไรก่อนเริ่มตรงไหนก่อนทำอะไรก่อนนะคะหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ได้ด้วยนะคะคือคิดมากคิดเยอะไม่รู้ว่าจะต้องไปเริ่มจากตรงไหนหรือว่าไปต้องไปทำอะไรก่อนในชีวิตในช่วงจังหวะเวลา เดือนนี้เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะจัดสรรตารางได้ไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตาม plan น่ะนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่คุณคิดมากนิดนึงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลังดีนะคะทีนี้นะคะหลายๆคนนะคะในไพ่เนี่ยมี3ไม้เท้าแล้วก็7ไม้เท้าขึ้นมา อย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวนะคะย้ายเข้าราศี มังกรนะคะตั้งแต่ต้นเดือนดังนั้นมันจะเป็นช่วงที่คุณ work hard มากขึ้นนะคะเวลาดาวศุกร์เนี่ยเข้าสู่ราศีมังกรจะเป็นจุดที่ดาวศุกร์เนี่ยต้องทำงาน หนักมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ได้สิ่งที่ดาวศุกร์ต้องการดังนั้นดาวศุกร์เขา refer ถึงตัวคุณเพราะเขาเป็นดาวประจำตัวตัวคุณเองใช่ไหมคะดังนั้นในเดือนนี้ค่ะมันจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องพยายามอย่างหนักกับสิ่งที่คุณต้องการมากๆดังนั้นหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกได้เลยว่าทุกอย่างในเดือนนี้มันไม่ง่ายนะคะการที่จะได้มาแต่ละสิ่งแต่ละอย่างในเดือนนี้เหมือนมันไม่ง่ายนะคะแต่ให้คุณรู้ไว้เถอะว่าถ้าเกิดคุณพยายามแล้วนะคะความมั่นคงมันจะเกิดขึ้นนะคะเพราะไพ่อะค่ะมีสี่ไม้เท้าขึ้นมาในจุดของอนาคตด้วยดังนั้นเนี่ยนะคะดังนั้นหลายๆคนในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยหน่อยนึงซีเรียสมากนะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่พยายามทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าพอดาวศุกร์เข้ามังกรแล้วมันจะเป็นจังหวะเวลาที่เราอะต้องมีความพยายามเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า3เท่าค่ะเพื่อที่เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วทีนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นราศีที่พอปักใจอะไรไปแล้วอะอยากได้อะไรแล้วค่ะก็คือต้องได้นะคะไม่ยอมเปลี่ยนความคิดง่ายๆดังนั้นเดือนนี้เลยเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่คุณแบบมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของชีวิตของคุณเรื่องของความรักครอบครัวใดๆต่างๆช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องพยายามแล้วก็ซีเรียสกับมันมากยิ่งขึ้นหรือหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากขึ้นได้ด้วยในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้แต่ว่าผลที่คุณกำลังจะได้รับนะคะมันจะแบบว่าคุ้มค่าเหนื่อยของคุณแน่นอนละไม่ต้องห่วงนะคะ ทีนี้มีทั้งคิงถือเหรียญควีนถือเหรียญนะคะอย่างที่บอกว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณสามารถจัดการรายจ่ายได้ค่อนข้างโอเคมากๆนะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงเพราะว่าดาวพุธกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะดังนั้นมันจะเป็นเดือนที่คุณจะสามารถ handle แล้วก็พยายามควบคุมรายจ่ายนะคะควบคุมเรื่องของการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีแต่ให้ระวังอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละอย่างที่บอกว่าเรื่องของการที่ถ้าเกิดว่าใครจะต้องไปตกลงเจรจาอะไรกับใครเกี่ยวกับเรื่องของเงิน นะคะหรือเรื่องของธุรกิจที่มีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยขอให้คุณระวังให้ดีนะคะเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์การเสียหายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วทีนี้เนี่ยนะคะในเดือนนี้นะคะ ดาวเสาร์นะคะยังคงสถิตอยู่ในเรือนการงานของคุณด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยการงานของคุณนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ยังจะคงหนักอยู่นะคะเพราะว่า New Moon ครั้งนี้จะไปทำมุมถึงดาวเสาร์ด้วยดังนั้นมันก็เหมือนมันไป activate ดาวเสาร์ที่จ่ออยู่ในเรือนของคุณนั้นช่วงจังหวะเวลางานเดือนนี้อาจจะหนักนะคะขึ้นอีกนะคะยิ่งดาวประจำตัวเข้ามังกรด้วยดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้บอกเลยว่าความรับผิดชอบน่าจะเข้ามาค่อนข้างเยอะหนักอึ้งเลยนะคะแต่ว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นเดือนที่คุณสามารถ handle ได้ล่ะจัดการได้ไม่ต้องห่วงทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะผ่านไปได้เพราะหน้าไพ่ energy ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็มี Queen ถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยดังนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณน่าจะมี passion ค่อนข้างสูงใครที่ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีที่คุณอาจจะได้โอกาสที่ดีในเรื่องของงานก็ได้หรือได้โอกาสที่ดีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในด้านต่างๆในชีวิตของคุณที่กำลังจะเข้ามานะคะทีนี้มี Death ขึ้นมาด้วยอย่างที่บอกหลายๆคนมีความจำเป็นจะต้องจบกับบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นใหม่แต่ว่าสัญญาณในเดือนนี้ค่ะเป็นสัญญาณที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นใหม่เพราะว่าดาวประจำตัวเราย้ายเข้าสู่ราศี cardinal sign และเป็นราศีต้นธาตุดินด้วยดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังจะสร้างขึ้นมาใหม่มันจะเป็นสิ่งที่คุณจับต้องได้และมันมั่นคงจริงๆอะค่ะไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของความรู้สึกด้วยแต่มันจะเป็นสิ่งที่เราได้มองเห็นน่ะมันจะเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาจากสองมือของเราแล้วมันจะมั่นคงแล้วมันจะเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้นะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ชาวลัคนาราศีพฤษภมากดังนั้นถ้าเกิดใครที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามในเดือนนี้นะคะถือว่าเป็นจังหวะเวลาโอกาสที่ดีมากดังนั้นคุณไม่ต้องเสียดายหรือเสียใจกับสิ่งที่คุณกำลังจะต้องเสียไปนะคะเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้สร้างมันขึ้นมามันจะกำลังจะเป็น สิ่งที่อยู่ในชีวิตของคุณไปในอีกระยะยาวหรือไม่แน่นะคะการเริ่มต้นใหม่ของคุณในช่วงจังหวะเวลา เดือนนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกพออกพอใจหรือว่าภูมิใจมากๆนะคะที่คุณกำลังจะได้มันมาหลังจากนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้นะคะต้องบอกไพ่สรุปเป็น1ดาบนะคะต้องบอกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้าเกิดว่าช่วงต้นเดือนกลางเดือนคุณมีความรู้สึกเป็น7ถ้วยอะนะคะยังกังวลอยู่ลังเลอยู่ไม่รู้จะต้องเริ่มอะไรไม่รู้จะต้องทำอะไรก่อนหรือว่ามีความรู้สึกว่า มันคลุมเครือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงจังหวะเวลาเดี๋ยวช่วงจังหวะเวลาปลายเดือนนะคะคุณจะได้รับความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เองดังนั้นคุณไม่ต้องเร่งรีบใดๆทั้งนั้นนะคะขอให้คุณค่อยๆปล่อยนะคะให้มันไหลไปตาม energy ของมันถ้าเกิดคุณต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆก็แค่ยอมปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้แล้วเดี๋ยวคุณจะไปเจอโอกาสใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะทีนี้นะคะไพ่ Oracle บอกว่า a blessing on a friendship นะคะ ต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วนะคะในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสที่ดีนะคะมาจากเพื่อนของคุณก็ได้เพราะอย่างที่บอกกำลังจะมี New Moon เกิดขึ้นในเรือนที่7ของคุณซึ่งเป็นเรือนที่ มัน refer ถึง relationship ดังนั้นนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้หรือคุณอาจจะไปเจอคนใหม่ๆที่นำโอกาสที่ดีเข้ามาให้คุณด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle อีกใบคือ A Blessing on a New Venture นะคะ อย่างที่บอกหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้เหมือนมันเป็นเส้นทางใหม่การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่ากล้าเสี่ยงหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่ามันอึดอัดก็ตามนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าคุณเป็นลักษณะราศีที่ไม่ชอบเริ่มต้นใหม่ไม่ชอบปรับตัว ดังนั้นนะคะ การที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือปรับตัวในเดือนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกโอ้โหใหม่มากๆมีความรู้สึกว่ามันเสี่ยงเหลือเกินนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ ให้รู้ไว้เถอะว่าเส้นทางเดินใหม่ของคุณนะคะมันที่มันรู้สึกว่าทำให้คุณตื่นเต้นหรือ challenge อะค่ะมันกำลังจะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จใหม่ๆ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะขอให้คุณมุ่งเป้านะคะไปกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะแล้วไม่ต้องเสียดายสิ่งที่เสียไปเลยในช่วงจังหวะเดือนนี้นะโอเค สุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนโชคดีแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ